จากการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ ปี 2567 เปิดให้บริการคลินิกหลัก จำนวน 11 คลินิก ประกอบด้วย คลินิกพืช ดิน ปศุสัตว์ ประมง ข้าว ชลประทาน บัญชี สหกรณ์ กฎหมาย คลินิกส่งเสริมการเกษตร และคลินิกเสริมอื่น ๆ ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วัตถุประสงค์ หรือปัญหาที่รับบริการ จากการสอบถามผู้เข้ารับบริการคลินิกเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อชมงาน ชมนิทรรศการทั่วไป รองลงมาขอรับเอกสาร ความรู้ ขอปรึกษาปัญหาคำแนะนำ และขอรับปัจจัยการผลิต โดยมีผู้เข้ารับบริการคลินิกเกษตรให้ความสนใจ เรื่องขอรับปรึกษาปัญหาคำแนะนำ ในเรื่องของโรคและแมลงศัตรูพืช รองลงมาการปรับปรุงบำรุงดิน การบริหารจัดการน้ำ แหล่งน้ำ การทำ การใช้น้ำหมัก ปุ๋ยหมัก การเลี้ยงสัตว์น้ำ และกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้ารับบริการ โดยส่วนใหญ่เกษตรกรได้รับความรู้เรื่องโรคและแมลงศัตรูพืช รองลงมาเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน การเลี้ยงสัตว์น้ำ และการเข้ารับบริการความรู้เรื่องอื่น ๆ สำหรับผู้ที่เข้ารับบริการที่ได้รับคำแนะนำการแก้ไขปัญหา พบว่าส่วนใหญ่ได้รับคำแนะนำในเรื่องของโรคและแมลงศัตรูพืช รองลงมาการปรับปรุงบำรุงดิน การเลี้ยงสัตว์น้ำ และเข้ารับบริการความรู้เรื่องอื่น ๆ และในส่วนผู้ที่เข้ารับบริการที่ได้รับการแจกวัสดุปัจจัยการผลิต พบว่าได้รับเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์ข้าว รองลงมา น้ำหมัก ปุ๋ยหมัก สารพอดอ ไม้ผล ไม้ยืนต้น และอื่น ๆ การนำความรู้และคำแนะนำที่ได้รับจากการเข้ารับบริการไปใช้ประโยชน์ จากการสอบถามผู้เข้ารับบริการ พบว่ามีการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 85 ส่วนที่ไม่ได้นำความรู้และคำแนะนำไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 15 เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่เข้าชมงานอย่างเดียว ยังไม่มีเวลาในการดำเนินการ และเป็นความรู้เดิมๆที่มีอยู่แล้ว การนำปัจจัยที่ได้รับจากการเข้ารับบริการไปใช้ประโยชน์ สำหรับผู้ที่เข้ารับบริการ มีการนำปัจจัยที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ ได้แก่ น้ำหมัก ปุ๋ยหมัก สารพอดอ รองลงมา ต้นพันธุ์พืชผัก ผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ยืนต้น สัดส่วนเท่ากัน และเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์ข้าว แหนแดง อื่น ๆ สัดส่วนเท่ากัน ระดับความพึงพอใจต่อการให้บริการคลินิกเกษตร จากการสอบถามผู้เข้ารับบริการต่างๆ พบว่าผู้เข้ารับบริการมีระดับความพึงพอใจ ในประเด็นการประชาสัมพันธ์ การจัดงาน ความรวดเร็วในการให้บริการของเจ้าหน้าที่ในแต่ละคลินิก อยู่ในระดับความพึงพอใจมาก ความเอาใจใส่ของเจ้าหน้าที่ในการให้บริการ ความรู้ คำแนะนำที่ได้รับ สามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้ ความเหมาะสมของสถานที่จัดงาน ระยะเวลาการจัดงาน ประโยชน์ที่ได้รับจากการรับบริการคลินิก และการอำนวยความสะดวกภายในงาน อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด ข้อค้นพบและข้อเสนอแนะจากการติดตาม ในด้านปัญหาและอุปสรรค พบว่า งบประมาณสำหรับการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไม่เพียงพอ เน้นการจัดงานในพื้นที่ชุมชน หมู่บ้านเป็นหลัก ปัจจัยการผลิตที่นำมาแจกไม่เพียงพอกับผู้เข้าร่วมงาน ในด้านข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ พบว่า ควรเพิ่มงบประมาณสำหรับการจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ควรเตรียมปัจจัยการผลิตที่นำมาแจกให้เพียงพอกับผู้เข้าร่วมงาน ต้องการให้มีการฝึกอาชีพ ควรเพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึง เนื่องจากเกษตรกรบางคนไม่รู้ว่ามีการจัดงาน ควรมีการชี้แจงการเข้าร่วมการจัดงานให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ให้เกษตรกรได้เข้าใจและได้ประโยชน์จากการจัดงาน ปัญหาที่จะนำมาปรึกษาในการเข้ารับบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในครั้งถัดไป พบว่า โรคระบาดในพืช เช่น เพลี้ยหนอนในกอข้าว การทำน้ำหมักชีวภาพ การทำเกษตรกรรมให้ได้ผลผลิตดี สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 ขอขอบคุณค่ะ